ค่ะใบซาว ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เพราะว่า
Tveir og...
เย้ ว่าแม่อันได้ ลูก เรากำลังจะไปไหนกันลูก สวัสดีค่ะ แม่ <laughs> เย่ แม่อันกับน้องออริ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้เป็นวันที่เรารอคอยจ้า หมอนัดไปซาวดูเพศน้องนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะว่าจะได้น้องผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ว่าออริจะได้น้องผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ถ้าได้น้องผู้ชายก็ มีคู่ซ้อมคู่เล่นคู่ซนเลย ถ้าได้น้องผู้หญิงก็สมใจแม่เลย คุณแม่ก็อยากได้น้องผู้หญิงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้แต่งตัวกันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันค่ะ อาจจะถ่ายไม่ได้เนาะในโรงพยาบาล เดี๋ยวคุณแม่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวจะเอาใบซาวให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้ค่ะ คุณแม่จะทำเซอร์ไพรส์ เจาะลูกโป่งเนาะ ถึงโรงพยาบาลแล้ว
You and Orri, you go in there.
เมียนออริ
Yeah, you go in here. Okay.
หาหมอกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเอารูปซาวให้ดูค่ะใบซาว ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เพราะว่า ให้คุณหมอเขียนใส่ซองให้ค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปที่ร้านลูกโป่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งลูกโป่งกัน ไม่รู้ว่าจะสีอะไรเนาะ ถ้าสีฟ้านั่นผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าสีชมพูอะค่ะ ผู้หญิงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลูกโป่งกันตอนเย็นค่ะ อ่าใกล้เวลาเจาะลูกโป่งแล้วค่ะ ห้าโมงแล้ว เดี๋ยว แขก กำลังมานะคะ เราชวนกันมาแค่ในครอบครัวค่ะ มาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นสร้อยไม่เล่น ไม่เล่นสร้อยเห็นสร้อยไม่ได้ โอเค โหนแล้ว
ไหนบน
มาแล้วค่ะลูกโป่ง เดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าข้างในมันเป็นสีอะไร
อุ้ยหล่อจังเลย
Bókmenntaskóla finnst mér, ég held það.
แต่พี่ว่า
เค้กนะคะเค้กอันนี้
Þetta síðasti
มันจะได้ลูกสาว ว่ะ
bekkurinn eða?
อุ้ยสาธุ
อ่ะจริงๆดูอันเหมือนจะได้น้อง
Hvað ætlarðu að gera svo?
Ég veit það ekki.
สาวเนาะ
อุ้ย สาธุ
Efnafræði sem er
Ha?
อันนี้เค้กเป็นเค้กมากินกันเฉยๆนะคะ
efnafræði
ไม่มีสีอะไร
Áhuga á því?
ไม่มีสีฟ้าไม่มี สีชมพูนะคะ
Já, já, meðal annars.
ข้างในค่ะ เอามากินกัน
Mm.
เฉยๆค่ะเค้ก
Það er svo margt áhugavert að læra, sko.
อันนี้
Það er erfitt að velja á milli, sko.
มาได้เวลาเจาะลูกโป่งกันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันจะเป็นสีอะไรอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะให้ออยจะเป็นคนเจาะลูกโป่ง
Ok.
เจาะเลยนะเฮ้ยมาไม่มาไม่
Ha? Já. Já, ok, komdu, þetta er ekki sprengja.
โอเค
Ekki verið, sérðu?
ออย
Stinga í. Ég var að stinga í.
กลัวเลยว่ามันเป็นเกม
Einn, tveir og... Ah, everybody ready?
ไม่ใช่ขนาดจะเอามีดมาเจาะน่าจะเอามีดมาเจาะไอ้
จอดีกว่า
Ha?
แป๊บนึง
เข็มไม่มี
เดี๋ยวเธออยู่
เข็มไม่มี
อันนี้มันแลทู่ๆเนาะ
Okay, we need a knife.
เนี่ย
Okay, are you working? Ok. Einn, tveir og...
ยาวพี่ว่าแล้วเห็นไหมล่ะดีใจด้วยนะ
ทำมาตั้งนานไม่ได้ที
ได้แล้วรอบนี้ได้ได้ได้สมหวังแล้วเห็นไหม
Ó, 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 ó,
ได้เห็นไหม
Ó, Ég fór ekki að destu.
โอ้ยดีใจ
ดีแล้วได้สมใจแล้วทีเนี้ย
โอ้ยดีใจมากเลยเดี๋ยว
Ah.
Stelpa!
ยาว
Já, mikið með það.
Ah, takk.
Ó, la la.
Þegar ég sá myndirnar saman, Anja, when I saw the picture together today, you said you put Orri's sonar and the girl's sonar, I saw them together in the car when I was driving here. I thought to myself, "Ooh, this is probably a girl."
อุ้ยสีที่รอคอย โอ้ยสีที่รอคอยออลิดีใจไหมลูกได้น้องสาวลูกเออไม่รู้เรื่อง
นี่นี่มันนี่
Ég fengi þetta bara hérna. Þetta er ekki, sko.
สวยสวยสวย
Hvað er þið fá?
Do you have a baby?
Nei. Sumamon, Señorita Sumamon, you want a cake? Okay. How big a cake do you want? Like this?
Yes, yes.
Yeah?
เดี๋ยวเออบอกว่าอันนี้เอาออก
เอาสีชมพูเอาสีชมพู
โอ้ยดีใจโอ้ยยังดีใจเลยอะ
You want the cream?
ดีใจ เย้ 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 ได้สีเจาะลูกโป่งได้สีชมพูกันนะคะ สีชมพูหมายถึงว่าแม่อันได้ลูกสาวค่ะ ได้ลูกสาวดีใจกันทั้งบ้านเลยค่ะ ทุกคนที่รู้จักแม่อันนะคะ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าลูกสาว ดีใจ ดีใจสุดๆเลยค่ะแม่อันแทบไม่อยากจะเชื่อน้ำตาไหลร้องไห้เนาะ แล้วก็ นี่นะคะ เดี๋ยวอันแม่อันจะเปิดซองให้ดู เฮ้ยออลิไม่เอาลูก อ่ะเดี๋ยวแม่อันจะเปิดซองให้ดูค่ะ อันนี้นะคะ ที่คุณหมอให้มานะคะ อันนี้ค่ะ เป็นภาษาไอซ์แลนด์นะคะ แปลว่าเด็กผู้หญิงนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นแล้วไหมเดี๋ยวแม่อันจะถ่ายโชว์ให้เนาะแปลว่าผู้หญิงนะคะ ดีใจสุดๆเลย <laughs> แล้วก็ใบชาวด้วย เดี๋ยวแม่อันจะเอาให้ดู นี่นะคะ อันนี้น้องผู้หญิงเนาะเดี๋ยวแม่อันจะเอารูปภาพติดใส่ไว้ให้นะคะ ว่าเด็กผู้หญิง ว่าเด็กผู้หญิงอ่ะในใบชาวอ่ะเป็นยังไงเนาะค่ะ ก็ชวนมาไม่เยอะนะคะ ที่มาลุ้นเพศน้องด้วยกันนะคะ ก็จะมีลูกชายแฟนอันแล้วก็พี่พิมพ์แล้วก็ครอบครัวของน้องสาวฝาแฝดอันนะคะที่มาค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ที่มาช่วยกันลุ้นเนาะก็เดี๋ยวแม่อันจะมีวิดีโอมาเล่าเนาะเกี่ยวกับอ่าท้องน้องผู้หญิงแล้วก็ท้องน้องผู้ชายค่ะ แตกต่างกันยังไงค่ะ ออลิเล่นกล้อง โอเคค่ะ ฝากทุกคนติดตามแม่อันเอาไว้ด้วยเนาะคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวแม่อันขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย